สุนัสิงค่ะวันเมืาได้วันที่30มสิบเหรอนทุนฮกปีสองเศร้าหาค่ะนะพบทบตั้งขา,าปัน,นั่งอยู่เงื่อนอันข่าวข่าวกึ่าตะอาค้าวันเมืนน่อได ปลาดังเขาคึกต้นกำพองค่ะเนาะงเขามาถอมจอมกันกว่าค่ะนะดังเขายำกับเนยเกาลูกค่ะนะเขาย้อนมาอับใจกขาวเลืองเวียงเกี่ยวเม่ค่ะเน้อเมื่อว่าในวัยวันสองโมงครึ่งมาปล่อยกว่าหมากสองลูกค่ะเนาะก้นหวัดเจ็บเนีมีผู้ใจสามกาอนั่งยิงสีกาอคุมกันเป็นเจ็ดเกาะเนี่ยค่ะลองลูกตายได้ไปมีเนี่ยค่ะเพื่อนเย้ลูกไกวกำพองและเกี่ยวหนเจ้าเกี่ยวผักปตดเนี่ยค่ะนะโลกกว่าที่มปอกหนึ่งเนี่ยค่ะเนาะ ตอนนั้นลูกยาวกว่านี่ค่ะนะเยากวก่็มีมาแทนเพลกังข้ามเป็นมงคืนเลยคะ่ะแต่มาปล่อยกว่าต่อถึงสิบโมงไปน,นี่ค่ะเนาะตั้งหมดในมิวมอกหกลูกนี่ค่ะนะลองลูกซุ้มและลองลูกตายหอยย้อยมันไปขึ้นมากคะ่ะเมื่อเดียวเน,นี่ย ก้นปืนตีกอเขาเตะปิกเปดเอ็นเน็ตปืนก็เป็นไรคะะ่ะน้องเขาคืบหน้ามันไปมีไปจังมาอัปเดตนะเลยค่ะนะอันไรหูเต้เต้เต้ก็มาป่วยกว่าทั้งวันต่องนนะะเน่าเนค่ะน้องยากก็หิมปอกเจ็ดเมี่ยงโกงเน,นะค่ะนะหิมจองเมืองกุฎวิปัสนาเละเป็นกว่าหิมปังปองกอฟปอกเจ็ดเนะค่ะนะยากก็หิมตึกสีลุกเนะค่ะนะ้องเตกสีลุกเนะี่ยอันะอ บ่เป็นพี่น้องจอกแม่ได้ก่อติฮู้จักเฮรีคะนะไตเล็กลงแหน่มีตังค์พ่อหยอกกงแหน่ค่ะเนาะผิมจะแนลูกไวยกว่าแหน่ค่ะอ่าลงหมากเจ้ผ้าลงรูปป่าท่าในหูย้อยมันได้ก่อเอาไปเลยฮู้คะนะสังจะว่าค่ะฮู้ก่อคาได้มาลูกปั่นแท่งกำเหนอยออกค่ะในวงเลียวเก๋วยเวียงจอกแม่เนี่ยเลยว่าญาป่วยมากกว่าในสิบเปาะแหน่คะนะในวันที่29แหน่ไหว้วันและกลางค่ำสองเปาะคะเนาะในวันที่24มื้อ6คำ5โมงนั่น เนี่ยป่อยกว่าสองลูกค่ะนะตั้งหมักนำนักหาปักป่องในะคณะนั่นก็ปอกเจ็ดเหมือนกันค่ะนะหิมสันเปียขั้นเขาพักสันเปียในะคณะมีคนลูดตายกว่าสี่กเกาะในะคณะนะั่นก็ทีหิมปอกสามในคณะหิมจ้องปลลี่ในคณะว่านั้นก็สองลูกนะะใ,ในคณะเฮ้ทรายมีคนหมัดเจ็บมีถึงสิบสี่เกาะเฮื่อนเย่ลูกไวกว่าหมอกสี่สิบแปเกาลังในะคณะ มาแทางเน,นวันที่27ขะหนอวันที่27เดือน,นพฤศจิกยายนปี2525ในเกาะมาป่วยกว่าแทางในขณะอันใน,น,กนกเกาะเด้อพก7เหมือนกันค่ะอ่าตกกว่าเนวังซาโลเยควินในขณะมีนางยินก่อนนึงลูกตายกว่าในขณะอายุ50ปีจึงพอมามูนําเยอะกว่าลูกใจมัน2กว่าและหักตั้งวัน7เฮาแฮงใน,นะค่ะอันถึงมาเน,นวันเมื่อวานในเกาะจึงคันดูก,ก่อนน่ะเป็นกว่า4ปอะค่ะนะ จังว่าคลายหูบ่ย่อยจังสิงเต็มมาอัปเดตกันไทยมะค่ะกําลังเอาคาออนกันพอสดด้วยทางข่าวต่างฮูค่ะเนาะเมืองแข่ในคําว่านําเงินเงินคันบ่เงินแข่ขึ้นมาแลพี่น้องอันอยู่เฒ่าในเมืองไกลปอดของเมืองจังหนองเจวินนําคําเหรอเจ๋ไว้หมู่เจ๋เหรออันหน้าเลนที่จับกันบ้างเมืองแข่อ่ามีพ่อนย่อนเลยฮับเต็มๆว่าเลยซื่อใจกะคันกุลสินขึ้นมาเฮาแฮงนี่คําว่านั้นอ่าย่อนนั่นแหละ เขาเอ็มบีเอเขาแต่มมาว่าปุ่นซ้นอะไรซื้อไผ่เมืองแข็ง้ำอะไรปั่นตื้นร่างกายซื้อมาแล้วโปมาขายดองเมื่งมันเนี่ยก็มันเป็นอันกาเตะกาวะอะไรคนเมื่าปุ่นตีอะไรๆๆดีเลยอยากเจอไหนคะนะโปเดมา้วยแผ่นนี่ยก็โป้วานลูกตังเวงนำพามา เอาโค้กของเข้ามานี่ไงผายคอสีซึกมันซ้ำกดทัดจะยด้าวแห้งหนาเลยเงินก่อนเลยซิ้อน้ำหนาเนิ่นขนาน,นะอันนี้ก็มันก็เตยอย่องหลายหลายผ่ายค่ะเนะาเะเมื่อเวลือปูนตรีมาตตยดังเมืงงเเอ,องเตประกอบโค้งนเนี่ยก็ก็ใส่ซึกมันให้ทำของไทยเหมือนกันคะ่ะอัตอนต่างมือเลย,บบย,ยค่ะเนาะอย้องนั้นเลยปัญหาห้าคานในเมืองหงส์เลยหกทบในเนไทยว่าเหมือนกันนี่ค่ะเนาะจริงแล้วก็ในปูนตรแล้วก็เลยซื้อกินกุนเชียนกาคุ้งเนื้วหนาเนั่นขนาดนะ สิบสินใา,าก็เข้าคามาถมด้วยทางข่าวใต้ทีวีออนไลน์ค่ะนะ,ะเดี๋ยวมอยมอคําว่าเนี่คะ่ะปังตึกเป็นเฮาแห้งตีเมืองปายเฮินเย,ยกําพองกอไฟไม้รู้แล้วเนี่ค่ะตับสึกมันแลตับลุกพื้นเป็นปังตึกกันตีเมืองปายจะมีไฟคนเมืองได้ปอจานเฮาแห้งสิย้อนยื้อป้ามาก,กองลงแลเให้เฮนเยคนเมืองเขากําองลูกเป็นไมตรงไมเป็นไฟ วียงมองไปในตับซึกลุกเพื่นเขาคุมชิมอะไรหนึ่งปีไปปุ่นต่างขึ้นตึกซิมเอาวิยงมองไปขึ้นในเสีของสีซึกมันเขาเอาเอ็นแห้งตั้งน้ำทูซึกเขาตึกแล้ยสองไผ่ยลยเป็นปังตึกกันเ้าแห้งไว้อยู่ถึงมาเมื่อในวันที่เศร้าเกาเลินจนหกปีสวยเศร้าหาฝ่ายซึกมันจจ้าคืงกองลงเขายื้ออ่ำถ่านในค่ะก้อนปุ่นจีก้อนหนึ่งลานวันเนอในย,อยืี้สิ่งหม,มักลงหมักลงแตกตั้งเนอในค่ะเนาะมังเฮิร์นก็ไฟไหมต่อถึงย่ำเหลียวหมัมกลงตึกตกไหมอยู่ออควายกาวาเดมป่อย ตานมื่อกลางเนอเยวค่ะหรือสีเน้นป่นมาเมื่อวันที่เร้าหกเหรอนโดนหกปีซอยเส้เาฮาเนอร์ปังตึกี่เมืองไปนั่นตับซึกมันปล่อยตกป้าหมากอันมีกล้องก้นซึกเนอตับลุกพึ่นก้อนหนึ่งลาดวาก้นซึกเข้าขาุกเนี้ยไอ้กล้องหม,มักเลยีมกแตกเลือดพักออกป้าเลือดเจนเนค่ะาปุดดา่นตาดีซิมเอาขึ้นมืองไปในสีตับซึกมันเอาเอ็นแห้งหมอค่าปะปาก็แผ่เป็นสายซึกสองสายสีทซึกเขาตึก เยี่วก็ยืมหมักลงและเอาคอนรุ่นป่วยสัตว์เจอในในะคณะ,นะบนมาโมวันที่8เรือนท6ปีสวนสาวานั่นย่อนฟังตึกขาวแหงแลวตับลุกขึ้นเขาปืนเผาที่ปิดปืดเส้นตั้งลงเมืองไปและอําหูติขึ้นปืดมือล้ในะคณะในก็สุดมันงองตืนมันเอามาดในิใ<ๆ>นะคะ,นะอ่าุน,นก็มีทางแหงกันยันเมืองเมืองใต้เอเมืองนะคะ่ะแงกันยันเมืองใต พี่น้องไปเฮานั่นค่ะนะ,ะอ่าถูกเปิน้นนึงมาง่อยยื้อูกตายทางตีที่เมืองฝังได้ค่ะตีในสนมักจกวันหวยน้ําอุอน่นใจไว้เมืองฝัง,งรเกงใหม่เมืองไทยนะคะมีพี่น้องแห่งกันยนใต้ก่อน,นึงยาเปิ้นมางอยยื้อี่เฮือนมันสิลูตายทางตีนั่งคืนนี่ค่ะพี่น้องผู้ภายูายละเนจุง,งองส,ส,สิงใต้ว่ามาวันที่เนปีาายามกนขมขมนมคน ห้องมือณสังเฮาชื่อห้องว่าใจว่าเล็กตาอายุ43ปีตึกเฮ็ดพักอยู่ที่2ภายในย่าเปิ้นเอากองอยู่ใส่ตั้งหลังเสีและลูตาทางติกว่าเนี่ยค่ะมันคําว่าในณสังเฮาคานกินข้าวคํายาวเสื้อตึกเฮ็ดพักตาหอกเข้าในอยู่อยู่ก็มีคนเอากองใหม่อยู่ภายหลังเสีกองได้และยินหนึ่งกําควายไกเป็นกองลูกซ่องอันว่านั่นแหละกองหลังมันป่องลงกว่าหลายๆกําณสังเฮาก็ล่มกว่าในกองเลิศตาทางที่กําเหลียวเนี่ยค่ะนะคนยืนเป๊ะ คนยืนมันแต่ก่อตึกออกไปกว่าเมื่อแล้วผ่านเจานา้านิติไพลเมืองไทยเขาปริกไทยเขาตึกลํายิบอยู่ในะคะนัเนาะเป็นคนฮู้จักกันกวนะคะอ่าหยอยมันได้ค่ะดิคะ,ะมันยาวหนนเนา,เาะบ่ใฮู้นี่ก็พี่น้องเขาเข้ามือปันแใ้ทีีออนไลน์ค่ะนะกวก็ เมืองไทยมืแอ้วมันมีปังในกลังใจและปังความคัดเจ้าในคณะตีอนุสาวรีย์ใชยในคณะตีกรุงเทพฮาวแห้งเต็มๆบว่าเมื่อแต่มันได้เอ็นแห้งในถังว่าติมีมอโกเหงก้กยในสายตาของเมื่อว่าได้ถึงกว่าสองหมื่นไปในคณะย้อนไปลองในเหงกอก้นแห้งกันยันเมือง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 หฮมตุ้มกอยามถุญยอบก้อยคณะเจ็ดเกาะเขาเจ้าน่ำในเฮตังพิษสังกัยการลดการหากว่าหอห่อกว่า กึดไม่จำจำปังในกางใจเจ้าหนแาลรบลีเขาทางเทอมเสียง,งยอบเขาจ้าในกว่าในคณะยนั่นแหละอ่าวงว,งวงังเมืองไทยมีลงสุขยุเจึงในอยู่ในใครปปนอกแห่งการยันเมื่อเขาหมอฝังนั้นขนาดนะ้นมออยู่หมอกินให้มันจอมปักจอมเปิงจ้านขนาดนอนหลังือเขาขาดตลอดพคณะขันค้ำค่ะเมื่อแน่ถึง เมเนดเดกมันไปออกมากค่ะนะมันึกเจ้าคันอันกึดกว่ามือคำซึ้นนั่นแต่ก็หนึ่งแกปบเน่ถึงกว่าเจ็สซไปสี่หมื่ค่ะคันเงินหนึ่งวัดไทลอยู่ปากสําคันไปฮาบยาอเมริกันหึ่ตอลายลอยู่สี่เองไปฮาปักเงินเขียนหนึ่งยวนลอยู่หกปักสําคันตอนาวนเมอ่อเนดเดก็ขาวขาเต็มมีมกในไกวค่ะนะตั้งเลยเนี่ยจงไปหกบกันแทงคนอยสุปันพีนองเขาอยู่นีกินวันก็ดินเข้มสามไมลเป็นนอดเพกันกุฏิกุตังกุกโกกุโสีกํมติขาไมสุงขาเชนอก